ครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสาย พี อี ราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็สาย พี อี ราคาหลักพันนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำมาลองทดสอบให้ดูนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ มันดีกว่าอย่างไร อันนี้เนี่ย อ่ะ แนะนำก่อนสายตัวนี้นะครับ เป็น พี อี สองจุดห้า นะ ของยี่ห้อนี้นะครับ อ่ะ ผมจะพูดว่าราคาหลักร้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พี อี สาม นะครับ ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ สาย วาย จี เค นะครับ X Blade นะครับ เบอร์สามนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละกล่องเลยนะครับ อ่ะ บอกก่อนนะว่าสายตัวนี้ผมแกะใช้ไปแล้วนะครับ ครึ่งม้วนนะ ก็ตัวสายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ แพคเกจจิ้งเนี่ยสวยงาม สายนิ่ม สีโอเค สวยงาม แต่จะมีขนาด diameter ที่ใหญ่นะ อ่ะ สังเกตง่ายๆว่าเส้นมันจะใหญ่ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้ กล่องที่สองนะครับ พี อี สาม อ่ะ ราคาหลักร้อยเหมือนกัน ราคา เก้าสิบ บาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิด รวมส่งด้วยก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ตีไปสักหนึ่งร้อย อ่า นะครับ อ่า ตัวสายลักษณะสีจะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เนี่ยลักษณะเส้นก็จะเล็กกว่านะ เล็กกว่าเส้นนี้อีก อ่า คนละยี่ห้อ คนละบริษัทกันนะ อ่า ดูนะครับ ตัว สองจุดห้า กับตัว สาม นะ ลักษณะสายเนี่ยจะเล็กกว่า แล้วก็มีความกระด้างนิดนึง อ่ะ แต่ตัวเนี้ย ไอตัวเบอร์สองเนี่ย สองจุดห้า กลับมีความนิ่มกว่า ถักแปดเหมือนกันนะ อ่า ต่อมา มาดูสายตัวแพงของเรา อ่า อ่ะ นี่เขามีสีดูด้วยไหม ด้านข้างนะ เป็น พี อี สาม สองร้อย เมตรนะครับ อ่า ขนาด ห้าสิบ แอล บี นะ นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาท อ่ะ รวมส่งด้วยก็พันกว่าบาทนะ ผมตีไป หนึ่งพัน บาทแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาเทียบขนาดสายนะครับ สองตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ราคาหลักร้อยเนี่ยเบอร์สาม ส่วน วาย จี เค เนี่ยราคากล่องละพันเนี่ยก็เบอร์สามเหมือนกัน ดูนะครับ อ่ะ เทียบไปเห็นชัดๆเลย เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสายหลักร้อยนะ ส่วนตัวขวาเนี่ยจะเป็นสายหลักพันนะครับ โอ้ ขนาดใกล้ๆเคียงกันเลยครับนั่นนะ เห็นไหม ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกันมาก เหมือนตัวเนี้ยหลักร้อยจะใหญ่กว่านิดเดียว นิดเดียวจริงๆ วาย จี เค จะเล็กกว่านิดเดียวนะครับ อ่า มีความดูมีความ ให้ตัวน้อยกว่าตัวหลัก หลักร้อยนะ หลักร้อยจะจะดูแบบ ให้ตัวเยอะกว่า แต่ตัวนี้ดูมีความ มีความมั่นคงกว่า เอ่อ วาย จี เค ดูแบบมีความ มีแข็งกว่า โอเคกว่านะ ผมรู้สึกอย่างนั้น ตัวนี้คือนิ่มเลย เอาสามยี่ห้อนี้มาเทียบกัน นะ อ่า ซ้ายสุดเนี่ยกลับใหญ่ที่สุดแล้ว อ่า สาย ราคาหลักร้อยเนี่ย เบอร์เล็กกว่านะ เบอร์ สองจุดห้า แต่กลับมีเส้นที่ใหญ่กว่า ส่วนตรงกลางเบอร์สามนะครับ พี อี หลักร้อยก็ยังใหญ่กว่า วาย จี เค นะครับ กล่องหลักพัน อ่า นะครับ โดยสาย วาย จี เค เนี่ยจะเล็กที่สุดเลยใน ใน ในบรรดาสามสายนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความแข็งแกร่งกันดูนะครับ ว่าสายไหนจะมีความแข็งกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถูกับพวกปูนพวก ของมีคมให้ดูกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะจำลองการเสียดสีนะครับ ของสาย พี อี นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสาย พี อี โมเนีย สองจุดห้า อ่ะ ถูกับขาโต๊ะนะครับ ขาโต๊ะที่เป็นเหล็ก อืม มีความเหนียวในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับ อ่ะ พี อี สาม ทางแปดนะ เส้นเล็ก อ่ะ เดี๋ยวลองมา นะ มาดู อืม ผมรู้สึกว่ามันขาดง่ายกว่าเส้นเมื่อกี้นะ ตัวนี้นะ ต่อมามาลองของแพงกันเลยนะครับ มาดูกัน นี่นะ นี่นะครับ สายจากม้วนเลยนะ อือหือ ถือว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ ขาดในลักษณะที่แบบปึ๊ดไปเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าสามเส้นสามม้วนเนี่ยผมถูในน้ำหนักเดียวกันนะ รู้สึกว่าอันนี้จะโอเคเลย นะครับ โอเคกว่าสองม้วนเมื่อกี้นี้เลย มาลองกับขอบปูนดูนะครับ นี่ อ่า สร้างสถานการณ์จำลองนะว่ามันเสียดสี กับ กิ่งไม้กับหินที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า ม้วนละร้อยนะ มาลองดู นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นลงดูนะ อืม ขึ้นลงได้ห้ารอบนะ ประมาณห้ารอบ นี่ ขาดเรียบร้อย ต่อไปเป็น พี อี สาม นะครับ ม้วนละร้อยนะ ดูกันนะครับ ลองขึ้นลงเหมือนกัน จะขาดง่ายแบบเมื่อกี้ไหม <laughs> ง่ายขาดไวกว่าเมื่อกี้อีกนะ ด้วยความที่เส้นมันเล็กนะครับ นานา มันก็ ไปไวเลย ต่อมาม้วนแพงนะครับ มาดูกัน นี่นะ ขึ้นลง อืม ก็พอๆกันนะ <laughs> ไม่ ไม่ได้เหนียวกว่า เอ่อ ตัว สองจุดห้า เลย เท่ากับ สองจุดห้า เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง แบบซ้ายขวาดูนะครับ คือขีดแบบนี้ ตัวนี้ สองจุดห้า ม้วนละร้อยนะ มาดูกัน อ่ะ ลองเลย โอ้โห ถ้าเป็นโปรนี้อย่างไวเลย แป๊บเดียวเองนะฮะ ขาดเลย นี่นะ มาดู พี อี สาม ม้วนละร้อยนะครับ เหมือนกันเลย ขูดแบบนี้นะ <laughs> อะไรครับเนี่ย ขาดโคตรไว ไปไวมาก ต่อไปม้วนแพงนะครับ มาดูนะครับ อืม โอ้โห ไปไวเหมือนกันนะครับ ม้วนแพงนะ แต่ก็ ก็ดีกว่าม้วน ม้วนนี้แน่นอนนะ ดีกว่าม้วนธรรมดา ม้วนละร้อยแน่นอนนะ นะครับ สูสีกับตัวเนี้ย ตัวนี้ สองจุดห้า เอ้ย นะครับ อ่ะ สรุปนะครับ ผมจะสรุปตามที่ผมได้ทดลองมานะครับ ก็ อันดับแรกเลยเนี่ย ข้อหนึ่งเลย คือ สายแต่ละโรงงานที่ผลิตมาเนี่ย มีมาตรฐาน ไม่เหมือนกัน อ่ะ มีความใหญ่ มีไดมิเตอร์ หน้าตัดเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเส้นนี้นะครับ สองจุดห้า กับมีเส้นที่ใหญ่กว่าเบอร์สามตัวนี้ อ่า อ่า ข้อสองที่สรุปง่ายๆคือเรื่องราคานะ ผมว่ามันมีผลนะ ตัวแพงเนี่ยสังเกตว่าจะโอเคกว่าสองตัวนี้ ในเรื่องของการเสียดสี แต่ก็ดีกว่าก็ ก็ ก็ถือว่าดีกว่านะ แต่ก็ไม่มากนะ จาก จากการทดสอบนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ สองข้อ หลักๆเนี่ยผมคิดว่าการใช้สาย พี อี เนี่ยมันอยู่ที่หมายนะ อยู่ที่การเลือกใช้สายด้วยนะ อย่างจะเอาสายเล็กเนี่ยไปอัดเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่มันก็ลำบากเนาะ เออ เอาสายใหญ่มาตีเหยื่อเล็กมันก็ตี ตีลำบากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่การเลือกใช้ของเราด้วยนะครับ จะบอกว่าของถูกไม่ดีมันก็ ก็ ก็ไม่ใช่หรอก ผมก็ใช้นะเนี่ย ผมก็ซื้อมาใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาทดลองอะไร ใช้ตลอดนะของถูก อ่ะ ก็อยู่ที่ปัจจัยบัดเจ็ตของเรานะว่าไหวเท่าไหนก็เลือกใช้กันตามนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะในการทดลองของเรานะครับ ก็ตามความศรัทธาของเราตามงบประมาณของเราเนาะ เออ ไหวเท่าไหนก็ไปทางนั้นชอบค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนั้นดีค่ายนู้นดีก็แล้วแต่เราเนาะ เออ มันอยู่ที่เรานะครับ อันไหนไม่ดีก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อ่า ถือว่าเป็นเรียนรู้เราจะได้รู้ว่าเออเนี่ยมันไม่เหมาะกับงานนี้นะ สายยี่ห้อนี้ไม่ควรซื้ออะไรก็ว่ากันไป อันนี้ดีก็แนะนำกันไปนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กันนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ